ออกรอบเหรอ
จ๊อบอยากเล่นบอกอยากเจอเหล็กกูเฮียไม่รู้
ไม้พูหรือมีดดีวะทุกคน ใจจริงก็อยากเล่นมีด อีกใจก็ไม้พูก็ดี
ไอ้เจฟ เงียบจังวะ
คุยกับหน่วยรบอยู่
อ๋อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นอย่าชนกัน
เล่นสนับแม่งเลยเถียงกัน
ตรงยาวเลยบินตรงยาวเลยครับ เดี๋ยวลายเดิมเลยสะพานไอ้รางรถไฟอ่ะรางรถไฟ
ผมเป็นคนยิงแล้วแม่งยิงเยอะเว้ยผมเลยเปลี่ยนก่อน ยิงแล้วยิงทุกตัวที่แม่งยืนอ่ะผมยิงตกหมดอ่ะ
ปั๊มแป๊บนึงเลย
ได้
แต่โคตรมาเลยนะตอนจังหวะดวลปืนแม่งอ่ะ นะไอ้เหี้ยมันจัด
เติมน้ำพี่เต้พี่ลงก่อนน้อง พี่เข้าไปเลยเองระเบิดให้เองระเบิดคนเดียวให้น้อง
โอ้โหพี่ว่ารักผมเลยวะ
เหี้ยมากรักน้องมากไอสัตว์
เอ้าพอมันระเบิดผมจะได้ปั๊มมันได้ไงพี่
ไอเหี้ยมึงเป็นพระปลอม
อ้าวเฉิน ไปพูดอย่างเงี้ย
มึงเป็นพระปลอมมันชัด
เรียกพ่อสิลูก เฉินเรียกพ่อสิ
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
เฮียแต่จังหวะดวลแม่งโคตรลำบากเลยนะเว้ย แบบว่าดวลปืนผมปืนต่อปืนอ่ะเฮีย แล้วผมพอผมยิงมันล้มใช่ป่ะกว่าจะควักอาวุธได้อ่ะ
ก็มันก็ขึ้นมาแล้ว
แล้วพอมันลุกปุ๊บมันยิงผม มันก็จะควักอาวุธผมก็ลุกแล้วผมก็ยิงมันแลกกันยิงอย่างเงี้ย 1-1อ่ะ
มันต้องแบบนั้นแหละมันต้องแบบนั้นแหละ
ยิงกันแบบคนนัดยิง1-1จนเฮียหลงเข้ามาช่วยอ่ะแม่งตายซะไอ้เฮีย
มันยิงยื้อเวลาใช่
ถ้าสมมติถ้าเฮียหลงไม่มาก็ผลัดกันล้มเหมือนกันนะผลัดกันเรื่อย
ไม่วัดอาวุธไปเลยวะไอ้โทนี่
ๆไอ้มันไม่วัดอะดิมันเอาปืนยิงผมไง
เพื่อน
ผมควักอาวุธปุ๊บเอาปืนยิงผมล้มเสร็จแล้วแม่งก็เลยควักอาวุธมาอีกไอ้เหี้ย
โทนี่เติม
พี่แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็น
เติมก่อน
เจม
ต้องตีนสุด ในงานนี้เราต้องดีดว่ะทุกคน เจอเชิงนะเจอขึ้นรถยิงไปเคไม เล่นมาเยอะเมื่อคืนเล่นมาเกือบ5 ชั่วโมง
แต่เมื่อกี้ที่พี่เช็คเขาพกนะเพนนะแต่พกน้อย
จะเอามาเยอะแล้วเขาปั๊มหมดเปล่า
หลบที่รุ่นใหญ่พีเตอร์หลบที่รุ่นใหญ่
บินลายเดิมเลยบิน เชี่ยตกใจก็มาเลยสับ
แต่ผมยิงคุ้มผมบอกแล้วกระสุนที่ผมยิงอ่ะ มันไม่ได้ยิงเละเทะอะ เพราะทุกคนเห็นภาพ
ตรงยาวเลยบินตรงยาว
บอกแล้วไอ้ยังไม่มีใครตัดคลิปว่ะ
ตรงยาวไปเลยตรงยาวไปเลย
น่าเบื่อว่ะสัตว์ อย่างนั้นต้องตัดคลิปครับ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the night.
ว่าไป
ครับเลยฟูดครับเลยฟูดไปแล้วเลยฟูดไปแล้วตรงไปทางแลนบนแลนเขียว
โอเคโอเคแค่นี้ เลยฟูดไปแล้วอยู่บนแลนเขียวตอนนี้
ไปเลยไปบ้านเลย
เออพวกมันอยู่แลนเขียวพวกมันอยู่แลนเขียว เนี่ยปล่อยให้คนกู้เงินเยอะก็แบบนี้แหละ สาย เหมือนแกล้งนะ
เหมือนมันแกล้งบอกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกล้งไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ย ดูข้างหน้าเอา เลี้ยวขวาเลยตลกลงขวาไปเลยนะ
แต่เดี๋ยวมันขึ้นข้างหน้าขึ้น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 หน้าใหม่
ลงขวาให้ต้องลงขวา
ไม่เราขึ้นข้างหน้าได้ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นไม่ได้
เราต้องลงขวาที่เท่านั้น
ลงอย่างเดียวใช่ครับ
ไม่เอาถ้าลงเสียเปรียบอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมขับให้ไหม
ไม่ต้องลงหรอกจอดแม่งนี้แหละ
แต่ผมช่วยเพื่อนไม่ได้นะ
ข้ามลายอยู่ฝั่งเดียวกันนี่
จะขยันโทรด้วย ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ผมโทรผิดพี่
พี่เราลงแล้วขึ้นข้างในได้นี่ใช่ปะข้างหน้าลงได้ปะมีทางลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฉินขึ้นสะพานมาพี่เฉินขึ้นสะพานมา
มีต้องวนขวาวนขวาขวาไปเล่นตรงกลางวนขวาเข้าเกาะกลางวนขวาเข้าเกาะกลาง วนขวาเข้าเล่นในเกาะกลางโดดลงรถเลยแล้วเข้าเกาะกลาง
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เฮ้ยลงมาแล้วเฮ้ยลงมาแล้ว กินไม่ได้
พี่ฟังพี่พี่โดนเลยเหรอพี่โดนเลยเหรอ
กูโดนหาย
กินไม่ได้
ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน อย่าแป๊บนึงแป๊บนึงขอเด็ก
ลนไปดิลนไปดิ
เห็นไหมกูมาแล้วกูมาแล้ว
เยอะ
กูมาแล้วเลย
ไม่มีปัญหาน้อง
มาเลยมาเลย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาเลย
ไป
มาเลยมาแล้วมาเลย
ไปช่วย
ช่วยอยู่
มาเลยมาเลยปั๊มก่อนปั๊มก่อนหนูเฮ้ยขอบคุณครับมาดิมาดิมาแล้วมาดิมาดิ
มาดิพี่มาดิพี่
มาดิเอาลงดิเอาลงดิเอาลงดิ
เอาดิ
เอาลงดิเอาลงให้ลงเอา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 
จกจกจกเอาเลย
จกจกเลย
จกเลยจกเลย
ไอ้วะ
จกให้จกให้
ไอ้โจ๊กโจ๊กชุบดิโจ๊ก
พี่หลงล่วง
เต้เต้หลัง
ทำอยู่
อะไรไอ้สัตว์ตอนนี้เอามึงหนึ่งหนึ่งเอาคนเดียวมา
ล่วง
เฮียผมตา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 ย
จุ๊บจุ๊บไอ้
ไปด้วย
จุ๊บไอ้วิ่งจุ๊บ
พระเอกมา
ผมตายผมตาย
พระเอกมา
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ผมโดนยิง
พระเอกมาแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยโจ๊ก
ผมช่วยอยู่
ช่วยโจ๊กมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนใจเย็นมานวม
ไอ้ออมระวังไอ้ออมไอ้ออมระวัง
มาตัวไหนเนี่ย
ไอ้โจ๊กไม่แทง
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้หมอ
เฮ้ยเฮียหลบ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 
ตำรวจคนนี้ดูดิ
กูปั๊มเพื่อนอยู่
เฮ้ยปล่อยปลดล็อกแขนหน่อย
เคลียร์เคลียร์ปลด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 
เฮ้ยเนี่ยชุบอยู่อ่ะ
ปลดแล้วปลดแล้วพี่บังปลดแล้วปลดแล้ว
ตัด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 
อะไร
กูดิเอ้า
กูแทงแล้ว
มึงกระแทงมาดิไอ้หมวยแทงดิ
เฮ้ยผมยิงโอ้ยเจ็บโดน
ไปไปหมดแล้ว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 เอาไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับ
คนอื่นก็ไปยิงคนอื่นได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ยิงคนอื่น
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตายตาย
ไม่ปล่อยโดนที
กดได้กดได้ไปปลดปลด
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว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 โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยปวดแขนอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาเฮ้ยโอ้คุณตำรวจแบบนี้เฮ้ยปวดแขนมานี่ปวดแขนปวดแขนปวดแขนหมดแล้ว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 ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วคุณตำรวจขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ปั๊มเพเลยแบ็ค
เรื่องอะไรเล่น
ลุงงี้น่าจะอยู่ไม้ไปเล่น
ไม่ได้อ่ะ
ตำรวจผมพิดคันอ่ะ
เล่นเล่นเล่น
ไปช่วยบนไปช่วยข้างบน
ผมปลดแล้วผมปลดแล้ว
เล่นไม่ได้
แบ็คสรุปหรือเปล่าแบ็ค
เฮ้ยปลดพี่หน่อยปลดพี่หน่อย
ปลดแล้วไม่เหรอยังมาใกล้ๆมาใกล้
พี่เฉินพี่หลงอยู่บนรถอยู่บนรถนั่นอยู่บนรถนั่นนะไปยิงให้หน่อย
กลับแล้วครับกลับแล้วครับคุณตำรวจ เฮียอะไรระเบิดอ่ะ ขึ้นมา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 
ไปเลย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 
เฮ้ยอะไรระเบิดอ่ะอะไรชนปั๊มวะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไรชนปั๊มอ่ะ
เอากูไปด้วย
กูอยู่ในกรงเดี๋ยวกูชุบเพื่อนต่อ
โอเคกับรถสิบล้อช่วยชีวิตเฮียไว้
คุณตำรวจโดนรถชนไอ้โจ๊กโดนรถชน
จุบกูหน่อยจุบกูหน่อย
ไอ้โจ๊กโดนรถชน ไอ้โจ๊กมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้กูกันได้ดีวีฮัลโหลช่วยกูด้วย
เห็นไหมเราระเบิดตรงนี้ด้วยไข่วะกูถามจริงวะ ระเบิดเฮียตรงนี้วะ โอ้กูเหลือเชื่อ
คอมพิดานำดองคอมพิดานำดองคอมพิดา
เหมือนน้ำมันซาอุที่ระเบิดตลอดเวลาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เฮีย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร กูอยู่ฝั่งนี้
เฮียขึ้นรถ
ผมเลย
กูอยู่โซนประชาธิปไตย
เฮียขึ้นรถ
ดันกูมาอยู่
ขึ้นรถ
มันจะไม่
ไปไปไป
เอายิงยางด้วย
ไปเลยไปสิ
ขับได้อีกไอ้เหี้ย
แขนจับแขนจับแขนจับ
ไอ้นี่ปลดล็อกแล้ววะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ล็อกปะ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่โอเคไป
มันมีตัวหลุดอยู่เมื่อกี้
ก็ยางเองแตกอ่ะ
โดนยิงยางเลยแขนเลยดิ
มีตัวหลุดด้วยหาตัวหลุดดิ ทีโน่ตัวหลุดดีกว่าถอยหลังไป
อยู่หาดูอยู่พี่มีตัวหลุด
ข้างหลังข้างหลังเลยรถไปเลยรถไปข้างหลัง
เฮ้ยนี่ไง
ไม่น่าไล่จับเองนั่นแหละ
ข้างหน้าไงข้างหน้านี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมทำไม
เอาไปไหนวะเฮียคันติกเมื่อกี้
ลงล่างไปแล้วเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ลงล่างไปนะเส้นล่างวิ่งเส้นล่างล่าสุดเมื่อกี้ที่พี่เห็นนะ ใช่ไหม GDB
ใช่ GDB ดูพวกเราเนี่ยเฮียต้องลงเฮียเราเพื่อนเราก่อนเฮียลงก่อนเฮียลงนี้ ผมจะไปเพื่อนเรา
มันหน่วงแป๊บนึงใจเย็นมันหน่วง
ครับ
ไปไปไป
ชุบ
ไม่ชมพู ชมพูก็พาเขาวิ่งไปดีเนี่ย
วิ่งงานนี้ต้องวิ่งแล้วแหละ
เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้ซาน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 คันนี้ว่าฟรี
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ปีเตอร์ปีเตอร์
ขึ้นไม่ได้ผมโดนล็อกอยู่ผมโดนล็อกอยู่ทำอะไรไม่ได้เลย
กลับเลยแยกเลยแยกเลยพวกเราแยกเลย พวกเราแยกเลยเพื่อนแยกเลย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 
ช่วยด้วย
แยกเลยแยกเลยแยกเลย ยัดเค อยากโดนจัดจัดอยากโดนจัดจัดเหรอ เอาดิให้ตำรวจจัดการเองผมไม่ยุ่งเอาเลยครับขึ้นมาขึ้นมาดมขึ้นมา
ไป
ขึ้นมาเร็วเร็ว ขึ้นมา
รถ
มาเร็ว
รถล็อก
ขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วพี่ก๊อตขึ้นแล้วพี่จบแล้ว
ไปไหนก่อน
โอเคไปไหนก่อน
เราไปเที่ยวดีกว่า
ไปไหนก่อน เอ้าถามไปเนี่ย
แคทหรือเปล่า แคทหรือเปล่า
แคทเปล่า
ฮัลโหล
แคทเปล่า
ผมแคท
ผมก็แคท เรียบร้อย ยี่เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์แคทที่ตอนนี้อ่ะ ไม่พูดจริงด้วยใครเป็นคนชนปั๊มวะ ถามจริงเหอะ จะบอกเมื่อกี้เหมือนมี dog tag อะคืออะไร เมื่อกี้มันตายนะผมบอกให้ไอ้คนที่ขึ้นรถมาเราอะ จริง จริงจริงนะเว้ยจริง อ๋อ
เอาคุณตำรวจจะพาไปหาเขาทำไมอ่ะตำรวจก็พาผมไปในรถก่อน
ผมแคสไม่ต้องผมไม่ทำแล้ว
ดีแล้วจะพาขึ้นรถตำรวจ
ไปแล้ว
ที่เต็มที่เต็มอด
เอาไปเลยครับไปเลยไปเลยผมไม่เกี่ยวไปเลยไม่ผมแคสครับคุณตำรวจผมแคสนะ
โอเคครับ
เฮ้ยรถกูอยู่ไหนเนี่ย
สะดวกมั้งคะ
ไม่ไอแปดผมตกข้างทางแล้ว
ไอ้แม่งหน่วง
ปั๊ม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 มาผมเองผมเองผมเองยิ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 งให้หน่อย
เก็บไปแล้ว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 
ล็อกรถ
สวยสวยอันนี้สวยอะไรทำอะไร
แยกแยกแยกมาแยกมาแยกโอ้หลุดมา
อีกแล้วเยอะ
ไม่หลบหลบหลบยิงไว้ยิงไว้หลบ
เอาไม้เอาไม้ตีเอาไม้ตี
หลบหลบ
คิวตำรวจไอ้สัตว์
โอเคสวย
สวย
ไอ้คิวตำรวจไอ้บิลลี่เหรอนี่กูเชี่ยอะไรบิลลี่ไอ้สัตว์
ไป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 
ผมจบไปพี่ผมจบ
ไปไปไป
เฮ้ยมีคันรถนี่ขึ้นมา
ผมไม่มีต้องแข่งแล้วผมไม่มีต้องแข่งแล้วผมไม่มีแล้วผมไม่มีแล้วพี่ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มี
ใจ
เย็นครับโอ้พี่
ขอให้เขาก่อน
โอ้ย
ยิงก่อนเลยคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าครับ
อุ้ยหยา
เช็คเฉย
คุกเข่าเนี่ยคุกเข่าขอเช็คโดนแท็กก่อนเช็คโดนแท็กไอ้เจ๊ครับไม่ตีไม่ตีไม่ตีเช็คโดนแท็กไอ้เจ๊ครับ ไม่ตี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 
ถ้าไม่มีตี
คุกเข่านะครับคุกเข่านะครับ
เช็คไอ้สองเนี่ย
ไอ้สองคุกเข่าเซ่
ผมไม่เหลี่ยมพี่ผมไม่เหลี่ยมพี่ผมไม่ใช่หรอพี่ผมไม่เหลี่ยมมึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมกูไม่เหลี่ยม
มึงเหลี่ยม
โอเคขอโทษ
เจอนี่ครบเลยครับ
ขอดูหน่อยครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
ครับพี่
ไม่ได้ตีครับไม่ได้ตีครับเช็คเฉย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 ครับ
เฮียพาผมไปพารถหน่อยเฮีย เดี๋ยวใกล้เก็บเสร็จ
มันมีรถอยู่ข้างหน้านะ
โอ๊ย
มีรถอยู่ข้างหน้าเต็มนะเอารถมาก่อนไหม มันมีรถพวกเราไงเดี๋ยว
เอาขอบุญเรื่องก่อนเอาบุญเรื่องก่อน
เดี๋ยว ก่อนไหมล่ะคันนี้ไม่ใช่รถเองใช่ไหมล่ะ
เอาบุญเรื่องเอาบุญเรื่องก่อนเอาบุญเรื่องก่อน
ระเบิดได้อีกนะ
ระเบิดไหมพี่
ระเบิดดิระเบิดดิรวม
แท็กเปล่ามีใครเสียแท็กเปล่า
ได้มาผมได้มาหนึ่ง
ผมได้มาหนึ่งผมได้มาหนึ่ง
ผมเสียแท็กหนึ่งครับผมเสีย
มา นี่มา เลข
9 6
อ่านก็ใช้รถขาวผมโคตรงงเลย
6 1 9
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเขาล็อกว่ะ
รีกูเบอร์
เรื่องรถ
619ครับ619 619
เรื่องรถมาจอดเลยเรื่องจอดนี่แหละรวม
พี่บอกอะไรพี่
ไป6 1 9 6 1 9 6 1 9 6 1 9
กลับมาเอารถครับกลับมาเอารถครับ
กลับมารถครับ
ระเบิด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 รถมันเลยระเบิดรถมันทิ้งเลย
ไอ้รถคันนี้อยู่ไหนอ่ะไอ้แปดอ่ะ
ผมต้องไปเอาไอ้แปดอ่ะเฮียพาไปพาดิไอ้หลอมาขับคันนี้หน่อยดิ
มาพี่มา
มา
พาไปพาก่อน
รถนะครับ
เมื่อกี้มีคนหนึ่งที่แบบว่าพกของมาเยอะเฮียจำได้ปะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ผมแดงอ่ะ
เออไม่มันพกของเยอะจัดอ่ะจนเขาบอกว่าเขาไม่มีแท็กแต่ผมค้นไปเจอแท็กเย็ดแม่ตาลายเองมั้ง